นี่นะครับหน่อไม้หลังบ้านแถวมาหาครับ ครับ หน่อหนึ่งอยู่ข้างใน หน่อไม้มาต้มนี่นะโอเคครับผม นี่ครับผม เอาที่หาอยู่หลังบ้านนี่นะครับผมสวัสดีครับผม วันนี้บ่าวเท่ พามาหาหน่อไม้ครับผม หน่อไม้อยู่หลังบ้านนี่แหละครับผม เพื่อนบ่าวเท่พามาสับหน่อไม้อยู่หลังบ้านครับ หน่อไม้ขึ้นแบบหลายเลย เราไปเบิ่งกันครับผม นี่ โอ้หลายหน่อเลยครับ อันนี้หน่อไม้ปลูกเองนะครับ กับหน่อไม้ ไผ่สองไผ่นะครับ นี่นะครับหน่อไม้หลังบ้านแถวมาหาครับ หลายหน่อยครับ พูดนะครับจับไปหลายหน่อลืมไทยเบิ่งนะพุ่น หลายสองกอครับกอหนึ่งนี่กอหนึ่ง นี่กอหนึ่งครับผมสามกอสี่กอ ห้ากอ กอนี่คือบ่มีหนอแล้วบาด โอ้หน่อยทั้งหมด ครับ หน่อหนึ่งอยู่ข้างใน นี่นะครับโอ้ นี่ครับ หน่อไม้สองไผ่บ้านเขาเนี่ยนะครับ หลายครับอยู่หลังบ้าน เอาไปต้มไว้แต่ ปอกกินนะครับแซ่บๆ หน่อไม้หนึ่งของไผ่นี่บ้านเขานี่ แซ่บบักคักเลยนะครับ เดี๋ยวละคนมักหรอวะ นี่ครับบ่าวเท่พามาหาสับหน่อไม้หลังบ้านโอ้ง่ายๆเลย ไม่ต้องไปหาไก่ครับ หลังบ้านก็มีกินอยู่ นี่ นี่ครับผม สวยๆเลยครับ สามหน่องามๆเลยครับ นี่ครับ พอแล้วครับ พอได้กินอยู่ โอเคครับผม บ่าวเท่พอแล้ว ครับผม ย่างลัดหลังบ้านนะครับผม นี่ กอหน่อไม้อยู่หลังบ้านครับผม บ่ต้องไปไกลครับ นะ นี่ครับผม บ่าวเท่ฮอดบ้านเรียบร้อย นี่ครับผม หน่อไม้ลูก หน่อไม้ นี่ หน่อไม้ หน่อไม้มาต้มนี่นะ โอเคครับผม นี่ครับผม บ่าวเท่หาอยู่หลังบ้านนี่นะครับผม พอได้ต้มได้แกงเนาะ โอเคครับผม คลิปนี้บ่าวเท่ก็พาหาหน่อไม้หลังบ้านเลยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเท่ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจบ่าวเท่เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ